มาจ้ะ ขอเก็บแล้วจ้ะ ไปทำเชื้อไว้แล้วทีนี้ มันมีราเขียวปนพี่น้องเอ้ย บ่รู้อาจจะบ่ได้ก็ได้จ้ะ ถังนี้ ถังใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะเอานี้ไปทำเชื้อเพิ่มอีก เอาส่วนบนไปก่อน เดี๋ยวจะเอาไปเฮ็ดเห็ดสวรรค์แซ่บดีจ้ะพี่น้องจ้ะ คล้ายๆ มันทำได้อยู่ โอ้ หักเด้อ บ่ได้เอามีดมา ตอนแรกว่าจะบ่ได้มาเก็บเนาะค่ะ จะมาเบิ่งซื่อๆ เพราะว่าถือเชื้อเห็ดมาเทถิ่ม ตักออกมา เพราะว่าเฮ็ดไว้แล้ว อัน เพิ่นเป็นมีราดำมา มันมีราดำกับราเขียวปน ก็เลยเอามาถิ่มจ้ะ บัดนี้ก็เลยย่างมาเบิ่งซุมนี้นำ บ่คิดว่าเพิ่นจะพอเก็บแล้ว แต่ว่าก็เอาตะกร้ามาเผื่อจ้ะ เผื่อว่า อุ้ย <laughs> แมลงอะไรคะเนี่ย แมลงจีนูนน้อยค่ะ แมลงอะไรอะ เต็มไปหมดเลย เนี่ยค่ะ เผื่อว่าเพิ่นพอเก็บจะได้เก็บไปจ้ะ บ่ต้องได้ย่างหลายเทื่อสินะ เนี่ยมันตัวอะไรอะ ดิว เอาทิ้งไป ว้าว มีตัวอะไรไม่รู้พี่น้อง เจาะเต็ม เหมือนแมงจีนูนแต่ไม่ใช่ ว้าว ตัวนี้มันเน่า โดนฝนแล้วมันก็ไม่ค่อยดีปานใดนะ พูดถึงว่า เพราะว่าเหมือนมันจะแห้งแล้วมันมาโดนฝนไหม มันเป็นอย่างประมาณอหย่างแบบนั้น อันนี้ก็ทิ้งไป ทิ้งไป กระจายไป กระจาย เพื่อเพิ่นจะได้มีเชื้อต่อ แบบว่า บางทีก็โยนไปจั่งซี้ <laughs> โอ๊ย ไปค้างอยู่เทิงพุ้นก็มีบัดนี้พี่น้อง เออ เด้อ อันนี้ก็ได้อยู่นะ เนี่ยค่ะ ตัวนั้นโยนไป คือไปติดอยู่ข้างเทิงจั่งซั้นเนาะ อันเนี้ยหม่องที่เฮาบ่ได้เก็บ เนี่ย เฮาบ่ได้เก็บ เพิ่นเปื่อย เพราะว่าเราไม่ได้มาดูอะนะ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นออก จ้ะ ก็โยนไปจั่งซี้ค่ะ เผื่อว่าเชื้อเพิ่นจะได้กระจายไปทั่ว เพิ่นก็ไปเอาเรื่อยๆของเพิ่นนะคะ ตามโคนไม้โคนหยังไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เอาแต่ปลายมัน เดี๋ยวไปเก็บกอนั่นก่อน เบิ่งค่ะ เอ้ย ความสวยความงามของเพิ่นนี่ ที่หนึ่งเลยเห็ดอันเนี้ย สวยงามมากเลยค่ะ สีสันเพิ่น ว้า พี่น้อง สีแม่ โดนแดด อันนี้สีสดๆ ไม่ได้ปรุงแต่ง ไม่ได้แต่งแอปอะไรเลยนะคะ